สบายดี ทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปาย FC เบิดสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ ทักทายสบายดี FC เบิดเด้อจ้าเด้อ ทุกๆคนเนาะ ทั้งพี่น้องทั้งฝั่งลาว แล้วก็พี่น้องทั้งฝั่งไทย หรือว่าต่างประเทศเด้อจ้าเด้อ FC ของน้องแพรก็ทักทายสบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับน้องแพรวา คนโก้คนเก่าคนเดิมเด้อจ้าเด้อ เช่นเก่าเช่นเดิมเด้อจ้า สาวแพรวาคนโก้โซริโยบันทาเนาะจ้าเนาะ มีแต่โก้ไปข้างหน้า เงินทองสิใช้ก็บ่มีเด้อจ้าเด้อ ทุกคน มื้อนี้น้องแพรก็จะมาขอเล่าเรื่องเงินเงินทองทองเนาะทุกคน เงินเงินทองทองในที่นี้คือแนวใดเนาะทุกคนเนาะ โอ้โห ขึ้นแบบเฟ้อแฮงอีหลีนะทุกคนนะคะ คือเฟ้อแฮงแบบของขายอิหยังต่างๆ มาม่าเนาะทุกคน ประเทศไทยมาม่าแก๊สหนึ่งประมาณเท่าไหร่ แก๊สหนึ่งหรือว่าประมาณกล่องหนึ่งอะทุกคน มาม่าแบบแก๊สหนึ่งลังหนึ่งอิหยังประมาณนี้ ประมาณ 100 กว่าบาทเนาะทุกคนเนาะ อยู่ประเทศลาวทุกคน 80 ถึง 90 พันกีบเนาะทุกคน 90 พันกีบถึง 100,000 กีบทุกคน น้องชายสาวแพรบอกว่ามาม่าเนาะทุกคน มาม่าที่อยู่ประเทศไทยเฮานี่ห่อละ 6 บาทนี่ทุกคน อยู่ประเทศลาวทุกคน ฮู้บ่ห่อละจักบาท ห่อละ 20 บาททุกคน โอ้ย สาวแพรสิเป็นลมทุกคน ห่อละ 20 บาท ห่อละ 20 บาทมาม่าอะ น้องชายสาวแพรเลยบอกว่า โอ้ย อยู่ประเทศไทยห่อละ 6 บาทเลย อยู่ลาวอะห่อละ 20 บาทแหละ ห่อละ 20 บาท ไล่เฉลี่ยแล้วนะทุกคน เกือบแบบ คือแบบไล่เฉลี่ยแล้ว หมายถึงแต่ก่อนอะ คือแบบมาม่าห่อหนึ่งอยู่ทางลาว มาซื้อกินอยู่ทางไทย พอดีส่ำสามห่อทุกคนนะคะ โห เพราะว่าน้องสาวแพรเลยว่าหลักๆนี่ก็คือมาม่าเนาะ เพราะว่ามาม่านี่คือนำจากประเทศไทยเนาะทุกคนเนาะ มาม่านี่ส่วนว่าเป็นไข่เป็นหยังนี่ก็คือแบบว่าประเทศลาวเฮาก็อันนี้ได้เนาะทุกคนเนาะ ก็คือแบบว่าบ่ค่อยได้ผลิตได้เนาะ เป็นไข่เป็นหยังเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่ามาม่านี่หลักๆเพิ่นก็ยังกินของคนไทยเนาะทุกคน เพราะว่ามันแซ่บเนาะทุกคน สาวแพรก็ยังมักเนาะ มาม่าคนอันนั้นของคนไทยเนาะทุกคนเนาะ มันยังแซ่บนะคะทุกคน อันนี้คือเรื่องเล่าคร่าวๆนะทุกคน และราคาทองปัจจุบันนี่คือหลายปานใดทุกคน ราคาทองปัจจุบันนี่ก็คือแพงหลายเนาะทุกคน มันบ่แม่นน้อยๆเลยนะทุกคนเนาะ ก็แสดงว่าสาวแพรก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจหลายเนาะทุกคน ต่อให้ 10,000 บาทเท่ากับ 4 ล้านกีบของลาวเฮาเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้ โอ้ย สาวแพรได้เงินเดือนละ 4 ล้านกีบทุกคนนะคะ ต่อให้จะมี FC ประณามสาวแพรหรือว่าไล่สาวแพรจั่งใด สาวแพรก็จะ ต่อให้จะมีคนไทยเนาะทุกคน บางกลุ่มหรือว่าบางคนเนาะที่แบบว่าไล่สาวแพร ขับไล่สาวแพร แบบว่าให้สาวแพรกลับไปประเทศลาวเนาะ ไล่สาวแพร บ่อยากให้สาวแพรทำงานอยู่ในประเทศไทยนะคะ ณ วินาทีนี้นะคะทุกคน สาวแพรก็จะบ่ยอมย่อท้อทุกคน ก็ยังจะหน้าด้านหน้าหนาหน้าทนอยู่นี่แหละทุกคน ยอมทำงานอยู่ในประเทศไทยอีกต่อไปนะคะทุกคน เนื่องจากว่าเงินทางลาวนี่มันเฟ้อแฮงทุกคน แบบ 1,000 บาทเกือบจะ 400,000 กีบเนาะทุกคนเนาะ โอ้โห คือแบบ เฮ็ดงานเดือนละหมื่นนี่ทุกคนเนาะ ได้ตั้ง 4 ล้านกีบนะทุกคน โอ้โห ใช้ซะ 1 ล้านนะทุกคนเนาะ เก็บซะ 3 ล้านนะทุกคนเนาะ โอ้โห ปีหนึ่งนี่มีเงินตั้งเกือบ 30 กว่าล้านกีบนะทุกคนนะคะ คนใดที่เฮ็ดงานกะเมื่อยกะขอให้สู้ๆ แล้วก็อดทนเด้อทุกคน เพราะว่าเงินกีบบ้านเฮาเดี๋ยวนี้มันเฟ้อแฮงเนาะทุกคนเนาะ นี่แหละทุกคนเนาะ อัตราการแลกเปลี่ยนเงินคือปัจจุบันนี้นะคะ ทุกคนฮู้บ่ ย้อนไปสมัยแต่ก่อนนะคะทุกคน คือการเป็นหนี้เนาะ สาวแพรตั้งข้อเว้าเรื่องการเป็นหนี้เนาะทุกคน แล้วก็มีประเด็นหลักๆ ทุกคน นอกจากที่สาวแพรจะมาเว้าเรื่องเงินเฟ้อเนาะทุกคน คือการเป็นหนี้เนาะทุกคน สมัยแต่ก่อนทุกคน น้องแพรนะ เคยเป็นหนี้นะทุกคน เคยเป็นหนี้ธนาคารหลายประมาณ 10 ปีหลังเนาะ น้องแพรเคยเป็นหนี้ทุกคน พอเอาเงินไปลงทุนแล้วแบบมันหลุบนะทุกคน แบบว่ามันเจ๊งอิหยังประมาณนี้เนาะ ก็เลยต้องติดหนี้เขาทุกคน พอติดหนี้แล้วหลักๆ เนาะ คือแบบติดหนี้แล้วบัดนี้หั้นประมาณ 36 ล้านกีบมันทุกคน สมัยแต่ก่อนเนาะ ย้อนไป 10 ปีหลัง 36 ล้านกีบทุกคน สมัยแต่ก่อนเงิน 1,000 บาทอะ ราคา อัตราแลกเปลี่ยนสมัยแต่ก่อนอะ ย้อนไปประมาณ 10 ปีอะ 1,000 บาทแลกได้ประมาณ 225,000 กีบทุกคน 225,000 กีบเนาะทุกคนเนาะ สมัยแต่ก่อนนะ ย้อนไปสมัยแต่ก่อน 10 ปีอะทุกคน บัดนี้หาเงินทั้งเบิดที่สาวแพรจะเอาไปใช้หนี้เขา อันคือเขาบ่เอาเงินบาททุกคน เขาเอาแต่เงินกีบเนาะ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่า โอ้โห สาวแพรแบบรู้สึกย่ำแย่มากๆ ตอนนั้นนะทุกคน กว่าสาวแพรจะผ่านวิกฤตนั้นมาได้นะ สาวแพรต้องทุ่มเทในการแบบว่าทำงานเนาะ สักแรกๆ ที่สาวแพรเคยเฮ็ดงานโรงงานนะทุกคน เฮ็ดงานโรงงานเหมา แล้วบัดนี้พองานโรงงานมันบ่มีเนาะทุกคน แบบว่าเกี่ยวกับงานแบบโรงงาน แต่งานโรงงานบ่มีเนาะ เฮาก็บ่สามารถที่จะได้เงิน เพราะว่าเฮ็ดงานเหมาเนาะทุกคน และมีช่วงหนึ่งสาวแพรก็แบบว่าถืกวิกฤตแบบน้ำท่วมอิหยังประมาณนี้ ก็คือเฮ็ดงานอิหยังบ่ได้เลยทุกคน และโชคดีอยู่อย่างหนึ่งคือสาวแพรได้มีโอกาสเนาะ มีคน มีหมู่สาวแพรคนหนึ่งเนาะทุกคน ที่เพิ่นยิดเยียนงานให้เนาะทุกคน เพิ่นยื่นเนาะ เพิ่นส่งยื่นงานให้สาวแพร งานที่สาวแพรว่านี่คืองานบ้านหรือว่าหยังอะ สาวแพรก็เลยรู้สึกดีใจขึ้นมาหน่อยหนึ่งทุกคน ดีใจขึ้นมาแนวใด เพราะว่างานบ้านน่ะเป็นงานตายโตเนาะทุกคน คือแบบว่าเฮาเฮ็ดหน้าที่ของเฮาให้ดีที่สุด เฮ็ดหน้าที่ปัจจุบันของเฮาก็คือเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างให้เหมือนเดิมทุกคน อาจจะเพิ่มเติมกว่าเดิมก็ได้ แต่ว่าคือเฮาบ่ได้ทำงานเหมา เฮาก็แค่เฮ็ดตรงนั้นให้มันดีที่สุด และงานของเฮาออกมาดีที่สุด และผลได้ของเฮาก็ยังอยู่คงที่ หยังประมาณนี้ทุกคน มันก็มีข้อดีอยู่ตรงนี้เนาะทุกคน แต่ว่างานแบบว่าทำเหมานี่มันก็ดีอยู่อย่างหนึ่ง คือว่าพอเฮาเฮ็ดหลายเฮาก็ได้หลายเนาะทุกคน แต่ว่าพองานแบบนี้มันเป็นงานเงินเดือนตายโตเนาะทุกคน แต่ว่าพอเฮาเฮ็ดทุ่มเทกับมันแล้วเฮาก็ แต่ว่าเป็นหลักๆ นี่ทุกคน ในความสะอาดนี่ ถ้าเฮาคิดว่าเฮาเฮ็ดสะอาดแล้ว จั่งใดมันก็ต้องสะอาดอยู่ดีเนาะทุกคนเนาะ ก็คือประเด็นหลักเนาะทุกคน นี่แหละทุกคน ก็คือแบบว่าย้อนไปสมัยแต่ก่อน คือแบบว่าสาวแพรนี่แบบ โอ้โห เป็นหนี้เยอะมากเนาะทุกคน เป็นหนี้หลาย แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ถือว่าโชคดีเนาะของสาวแพรที่ว่าสาวแพรได้มีโอกาสในการสู้ชีวิต แล้วก็ผ่านวิกฤตนั้นมาได้ด้วยดีเนาะทุกคนเนาะ ก็ถือว่าโชคดีเนาะทุกคน แต่ปัจจุบันนี้คือบ่ดีทุกคน บ่ดีแนวใด เหตุผลหลักๆที่สาวแพรจะมาเว้ามื้อนี้ก็คือการที่แบบว่ามีคนเนาะ ปัจจุบันนี้นะ คนที่สาวแพรฮู้จักนี่แหละ สาวแพรอาจจะเคยเล่าไปในคลิปก่อนๆหน้านั้นนะทุกคน ว่ามีเพื่อนคนหนึ่งที่เขามายืมเงินสาวแพรเนาะทุกคนเนาะ ในราคาหลักหมื่นบาทนี่แหละทุกคนเนาะ ขนาดตอนนั้นหั้นเงินกีบมันยังบ่ทันได้เฟ้อปานนี้ทุกคน 1,000 ต่อแสน ต่อ 350,000 เนาะทุกคน 350,000 กีบ อิหยังประมาณนี้ทุกคน หรือว่า 350,000 กีบ เว้าง่ายๆเนาะทุกคน แต่ปัจจุบันนี้มัน 400,000 แล้วทุกคน 1,000 บาทเท่ากับ 400,000 กีบเนาะทุกคน โอ้โห สาวแพรต้องรีบเร่งเนาะทุกคน รีบเร่งไปขอ <laughs> ทุกคน มันน่าเจ็บใจตรงที่แบบว่าตอนที่เขามาขอยืมเฮานะทุกคน เขามาแบบเท่ๆ และตอนที่เฮาจะไปทวงหนี้เขาอะ เป็นหยังเฮาคือต้องไปแบบตะหมอบตอบขาเนาะทุกคน ไปนบไปไหว้ แทบจะไปกราบฮอดเท้าเขาเนาะทุกคน เพื่อจะให้เขาเอาเงินมาคืนเฮานะทุกคน ทุกคนเชื่อบ่ ปัจจุบันเนี่ยที่เขายืมไปอะ ย้อนประมาณแบบว่า จากที่เขายืมไปเขาบอกว่า ยืมเงินแหน่นะเว้ย ยืมเงินแหน่นะเฮ้ยหมู่ อิหยังประมาณนี้เนาะ เฮ้ยหมู่ เฮายืมเงินแหน่ เดี๋ยวเฮาสิคืนภายในมื้ออื่นเนาะทุกคน สมมุติว่ายืมมื้อนี้สิคืนมื้ออื่น แต่ผลสุดท้ายทุกคนฮู้บ่ ผ่านไปจะ 5 เดือนแล้วทุกคน เงิน 10,000 บาทอะ เขายังบ่คืนเลย แถมโทรไปก็บ่ฮับ โทรกลับก็บ่มี ติดต่อก็บ่ได้ทุกคน ออนเฟซออนไลน์ แต่ว่าสามารถแบบโทรหาบ่ได้เลยเนาะทุกคน มันก็เลยแบบว่าลำบากแบบ โอ้โห คือเฮ็ดกันได้อิหยังประมาณนี้นะคะทุกคน ยิ่งเงิน 10,000 นะทุกคน ถ้าไล่เดียวแล้ว ถ้าไล่ปัจจุบันนี้นะ 10,000 เนาะ มันก็เกือบ 4 ล้าน มัน 4 ล้านกีบแล้วนะทุกคนเนาะ ก็แบบ และทุกคนเชื่อบ่ 4-5 เดือนที่ผ่านมา เขาบ่ได้คิดว่าจะให้แพรเลยแม้แต่บาทเดียวนะทุกคน แบบคือเงียบหายไปแบบหน้าตาเฉยเลยอะ โทรไปก็บ่ติดนะ โทรไปก็บ่รับทุกคน โทรกลับก็บ่มีเลย แบบติดต่อได้อยู่ แต่ว่าบ่มีการตอบรับอิหยังเลย ส่งข้อความไปอิหยังก็บ่อ่านเนาะทุกคน แพรก็เลยแบบว่า โอ้โห แบบ จะทำยังไงนะทุกคน ก็ถามว่าทำใจแล้วบ่ ก็ทำใจแหละทุกคนเนาะ ก็สงสารอยู่ อันนั้นทำใจ แต่ว่าทำใจในที่นี้บ่แม่นเฮาแบบว่าสิบ่อยากได้นะทุกคน อยากได้เนาะ แต่ว่าก็ควรจะเห็นใจกันแหน่เนาะทุกคน ในเมื่อเฮา ตอนที่เพิ่นบ่มีเฮาก็ซ่อยเหลือทุกคน แต่พอแบบว่าเฮาให้โอกาสมันเนิ่นนานแล้วทุกคนก็น่าจะแบบเอ็นดูเขา เอ็นเราขาด อิหยังประมาณนี้หรือเปล่านะคะ ในเมื่อเราช่วยเหลือแล้วก็ควรจะเห็นใจ แล้วก็ควรจะคิดถึงบุญคุณคนที่ช่วยเหลือนะทุกคน บ่แม่นจะถิ่มไปแบบหน้าตาเฉย ถิ่มไปแบบหน้าด้านๆแบบนี้นะคะทุกคน ต้องขอโทษด้วยนะคะที่สาวแพรเว้าจาบ่เพราะนะคะทุกคน คือว่าอารมณ์มันได้อะเนาะทุกคนเนาะ นี่แหละทุกคน ในการแลกเปลี่ยนของเงินคำทั้งเบิดทั้งมวลเนาะทุกคน ปัจจุบันนี้เงินลาวเฮาก็แบบเฟ้อหลายเนาะทุกคนเนาะ 1,000 บาทเท่ากับ 400,000 กีบเนาะทุกคนเนาะ ถ้าว่าคนใดที่ย่อท้อกับการทำงานทำการก็ขอให้สู้ๆเด้อ อดทนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าสมัยเดี๋ยวนี้เงินคำก็หายากทุกคนเนาะ บ่ว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยหรือว่าพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะทุกคน ก็ต้องอดทนสู้ๆเด้อเนาะ สาวแพรก็สู้ๆอดทนคือกันแหละทุกคนเนาะ เพราะว่าปัจจุบันนี้มันแบบย่ำแย่แฮงเนาะทุกคนนะคะ ก็ขอให้สู้ๆกันต่อไปนะคะทุกคน ทั้งเบิดทั้งมวลที่สาวแพรเว้ามา ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยเช่นเก่าเช่นเคยเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดที่ฮู้ข้อมูลเพิ่มเติมที่หลายกว่านี้ก็ขอแบบคอมเมนต์บอกสาวแพรได้เด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยคือเก่าคือเดิมจ้า คลิปนี้ก็จบแค่ประมาณเท่านี้แหละจ้าเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งดิ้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 งให้น้องแพรนำเด้อจ้าเด้อ ไปแล้ว สบายดี สวัสดีค่ะ